เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival of Fittest นะครับผม ดันมาลืมกดอัดเอาไว้ เซ็งเลย มาอัดไว้ตอนได้ไททันพอดี เดี๋ยวมาดูกันว่าไททันจะกากหรือจะบ๊วย เรามากับกระติกนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบพวกเราก็สามารถร่วมกดไลค์ให้กำลังใจหรือว่าจะสามารถสมัครสมาชิกช่องเรากันได้แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะครับผมอุ้ยแรงนี่หว่า ใครไม่พร้อมก็สามารถกดไลค์เพื่อสนับสนุนได้เช่นกัน มามาอุ้ยทีเดียวล่วง ทีเดียวล่วง ทีเดียวล่วง ปั๊ม ติ๊ก ข้างหลังพี่บอลมีตัวปลาไอ้นี่เปล่า เออ นี่นี่เจอแล้ว
ไหน
อ๋อ โอเค มันเป็นตัวปลาขี้ อ่าพอยเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวขอ tier สองก่อนนะ กระติกอย่าเพิ่งไป กระติกอย่าเพิ่งไป ข้างหน้าตึง ข้างหน้าตึง tier สองพอป่ะวะ
โอ้ยพ่อเล่นสาม
กระติกไปฟาร์ม point หน่อยเร็ว กระติกฟาร์ม point ข้างหลังหน่อย พี่บอลไม่ไหวข้างหน้าเนี่ย กระติกฟาร์ม point ก่อน ไม่มีเลือดเติม โอ้โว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 ้ข้างหลังอะกระติกเห็นเปล่า ข้างหลังที่มีหมูเยอะๆกระติกฟาร์มให้ด้วย
อ๋อตรงนั้นเหรอ
เออ
กำลังไป
ไปเลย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  พี่บอลไม่มี point หิวเลือด เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เอาละตรงนี้แหละมัน จัดให้หมด จัดให้หมด มาดิ ตีนไหมน้อง ตีนไหมน้อง ตีนไป ตีนไป tier สอง โอเค เรียบร้อย tier สองแล้ว อย่าเพิ่งบวกนะ อย่าเพิ่งรีบบวกนะ จะฟาร์มจากตัวอะไรดีวะ แมมมอสอยู่ด้านนู้น เออไอหมูอยู่ไหนวะเนี่ย กระติกแมมมอสอยู่ด้านนี้ กระติกไปฟาร์มตรงนู้นไป ที่พี่บอลมา เราต้องฟาร์มจากตัวที่ให้ point เยอะๆหน่อย
กำลังไป
พี่บอลว่าพี่บอลลงไปด้านล่างก่อนดีกว่า stamina มันไม่มีวันหมดเหมือนกันนะเนี่ยไททันอ่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างเดินช้า ถึกอยู่ถึกอยู่ ถ้า tier สามก็พอได้มันละมึง มีคนยิงธนูมานะ เหมือนมีคนยิงธนูมาจากทางฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่รู้ ได้ยินเสียงเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอยู่
กระติกยิงธนูอยู่
กระติกเหรอ
ใช่
อ๋อ เสียงกระติก โอเค ไม่เป็นไรปลอดภัย จัดตีนครับ อุ้ย ทีเดียวตาย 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 ได้มันน่ะ ได้นะ ไม่รู้อ่ะ ได้มันแน่นอน ชื่อแบบนอนๆจัดมา เราต้องการ point อีกนิดนึงเพื่อเข้าสู่ tier สาม จริงๆอยากจะลงไปฟาร์มเองแต่กูเดินช้ามาก นี่วงมันจะไปบีบสุดที่ตรงไหนวะเนี่ย งานนี้น่าจะบีบแถวๆนี้ว่ะ ดูแล้วนะ ประมาณนี้ ลงด้านล่างก่อน ลงข้างล่าง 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 นี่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 เจอช้างแล้วเว้ย ช้างเลยน่าจะให้เลเวลเยอะ มารอก่อน มารอก่อน กระติกเป็นไงบ้างการฟาร์มตรงนู้นโอเคไหม
โอเค
ไหวไหมโอเคนะ
โอเค
เราต้องทำงานเป็นทีม
ยังไม่เจอ
ถ้าเรามียูไทยสักตัวหนึ่ง buff ได้จะดีมากเลยว่ะ เอาช้างก่อนปั๊ม ทีเดียวครับทีเดียวช้างร่วงครับผม สบายบือสบายบือ อีกตีนหนึ่งอีกตีนหนึ่งจัดไป จัดไปโอ้โหนอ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 เลยตรงนี้นอนอเลย ข้างหน้านี้ขอด้วยแรดขอแรดด้วยขอแรดด้วย มาเลยมาเลยปั๊มใครรูทของกระติกเหรอ
ใช่
เออดีมาก เยี่ยมเยี่ยม จัดตีนไปหมดนกมา นกมานกมานกมา เอาดิเดี๋ยววนก่อน ใช้เหลี่ยมในการกลับตัวเยอะนิดนึง อือหือ หมุนยากหมุนยากหมุนยาก แต่ได้แต่ได้ถ้ามีคนขี่ได้ อ่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจุดต่อไปมันจะไปที่ไหน เพราะตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แหละ เราเหลือไดโนเสาร์แค่สามตัว เดี๋ยวหมูมันฮิวพี่บอลได้อยู่ ให้หมูมันคอยฮิวได้อยู่ อ่าถ้าเราไม่ขี่นี่เปิดฮิวตลอดเวลาเลยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวอัพมันก่อนดีกว่ามั้ง อัพไอหมูก่อนไอหมูน่าจะสำคัญกว่า ไอหมูไป tier สามเลยแล้วกัน ไปหมูมึงจะได้ฮิวกูได้ กระติกไปเปิด point หมดแล้ว กระติกฟาร์มก่อนกระติก พี่บอลต้องการ point ในการ level up สู่ระดับสุดยอด โอ้ข้างบนนู้นตีกันแล้วว่ะ น่าเสียดายไม่ได้ขึ้นไปแจมด้วย ไม่มีตัวอะไรให้กูเหยียบเลย
เฮ้ยพี่บอลนี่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 มันไล่ตาม
เอาเอาเอามานี่รอมานี่รอมานี่รอมานี่เดี๋ยวบอลเหยียบเองทีเดียวตายพวกนี้ มามึงเตรียมตัวปั๊ม เรียบร้อย อือหือโคตรแรง
เฮ้ยไอ้ทำไมพวกนี้มันกัดกระติกแล้วกระติกวิ่งไม่ได้เลย
อ๋อมันติดเลือด มันกัดติดเลือดออก เอาละ ถ้าอัพได้เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งพันเหรอ โอเค ขาด point ว่ะ
ติกจะแรงสามแล้ว
เฮ้ยกระติกกระติกฟาร์มจระเข้ให้ก่อนเร็ว
อ่ะ
ฟาร์มจระเข้ข้างหลังนี่ก่อน พี่บอลวิ่งช้า ล่อมาก็ได้ล่อมาก็ได้เออ เออมา มามามันอยู่ตรงนู้นน่ะยิงล่อมาดิ
ตายแล้วตายแล้ว
นั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะมันอยู่เพียบเลยนั่นน่ะเห็นเปล่า
จระเข้เหรอ
นั่นน่ะเออตรงนั้นแหละ
อ๋อฝั่งนู้น
ไปค่ายหน่อย พอเยอะดิ พี่บอลเดินขึ้นข้างบนก่อน <laughs> เดินรอก่อน มันช้าจัด ช้าจัดช้าจัด แม่งเมื่อไหร่จะได้เวลวะเนี่ย
เอ้าลูกธนูหาย
ฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลยยังไม่มีใคร ไอหมูนี่มันต้องมาตามพี่บอลไปเนี่ย จะได้ฮิวได้เนาะ
เฮ้ยพี่บอล
กูต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว
ลูกธนูกระติกของกระติกมันหายมันชอบบั๊กอะ
เออไม่เป็นไรใช้กวางตีเลยไม่ต้องใช้ธนูแล้ว เตรียมของก่อนตอนนี้ ปืนไฟเราก็มีแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะแต่ปืนไฟสู้บาซูก้าไม่ได้
พี่บอลเอาหมูไปก็ได้
reload บาซูก้าให้พร้อมก่อน โอเคพี่บอลมาฟาร์มช้างแป๊บ หน้าข้างบนมันตีกันนัวเลยมันไปแย่ง
ก็
airdrop เราต้องเอาไททันให้ได้ rank สามไม่งั้นสู้ยาก แล้วก็ต้องเหลือยาไว้เติมเลือดด้วยไอ้พวกโทเค็นพวกเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นมีมีอีกแก๊งหนึ่งเป็นแก๊งไททันเหมือนกัน
ไปไหนกันไปไหนกันวัยรุ่น ไปไหนกันไปไหนกันเอามีไททันอีกชุดหนึ่งเหรอ
ใช่
โอ้
นี่นะนะนะ
บ้าเอ้ย เดี๋ยวมีไททันเหมือนเราอีก อุ้ยมันมีไททันกี่ตัวเนี่ย
อะไร เออ
โอ้บ้าไปแล้ว
เฮ้ยไอไอไอนี่อะไรเนี่ย
กระติกเอาไอ้พวกปืนยิงไททันก่อน
อ้าว
เอาปืนธนูอ่ะยิงไททันมันก่อนเร็ว
เออ อ๋อ
เร็วเร็วเร็วไททันเยอะเกินเฮ้ยเราไปเข้าวงก่อนดีกว่ามั้ง กระติกไม่ต้องแล้วกระติกมาเลยไปเลยไปเลย ไปเข้าวงเลยไปเข้าวงเลย เพราะว่าเดี๋ยววงบีบมาแล้วเดี๋ยวเดินไม่ทันอีก ตรงนู้นตายกันนัวแล้วถอยเราถอยเราถอย ข้างหน้านี่แหละ พี่บอลจะบวกด้านหน้านี้แล้วนะ เป็นไงเป็นการพี่บอลบวกแล้วไม่สนแล้วตอนนี้ บวกบวกกูบวกกูบวก เอาเปล่าเอาเปล่ามา
พี่บอล
จัดหัวเออ
โอ้ยกระติกตกน้ำ
เออไม่เป็นไรจัดเองจัดเองได้อยู่ ได้อยู่และตายแล้วและตายแล้วและตายแล้วเอาดิเอาดิเฮ้ยคนโดนกระทืบตายแล้วนี่หว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เอาดิเอาดิล่วงหมดแล้ว ล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมด ล่วงหมดครับล่วงหมดครับ ไม่รู้แล้วไผ่เป็นไผ่ไผ่เป็นไผ่เสร็จตาย ตายยกตี้ แต่ว่าต้องระวังข้างหลังหลอย ตายยกตี้มึงตายยกตี้ กระติกคอยยิงคาคาข้างบน ข้างบนมีคาคาตัวหนึ่ง
กระติกเอาหมูขึ้นมาอยู่
กระติกต้องไปอ้อมขึ้นมานะ ตรงนั้นน่ะมันจะขึ้นลำบาก
อ้าว ขึ้นได้แล้ว
กระติกไปวิ่งอ้อมมาหลังพี่บอล กระติกไปอ้อมหลังพี่บอลเร็ว เร็ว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 
อยู่นี่ แต่ว่าไอหมูมันไม่ยอมขึ้นมามันขึ้นไม่ได้
สวยแล้วสวยแล้วงานนี้ศึกใหญ่แล้ว เอาแล้ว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 มามา มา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  มาเลยมาเลยมาเลยแรงนะแรงนะ แรงนะ แรงนะเอามา จัดหวด จัดหวดเอาเอาเร็ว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 กระติกอยู่ไหนกระติกอยู่ไหน
กระติกกำลังช่วยยิงอยู่
ติกช่วยหน่อย ช่วยยิงไอ้คาคาหน่อย ตัวอื่นไม่เท่าไหร่เอาคาคาก่อน
เฮ้ยคาคามหนี
นั่นนะคาคามอยู่นั่นนะ เร็ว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  ยิงไฟใส่คาคาไว้กระติก ยิงไฟใส่คาคาไว้
โดนแล้วโดนแล้วโอเค
กระติกหลบหลังพี่บอลกระติก ติกหลบหลังพี่บอลไว้ หลบหลังพี่บอลหลบหลังพี่บอลเร็ว ยิงคาคาไว้ยิงคาคาไว้ หลบหลังพี่บอลแล้วยิงคาคาอย่างเดียว ยิงคาคาอย่างเดียวเลย ยิงคาคาอย่างเดียวเร็ว พยายามหลบหลังพี่บอลไว้ กระติกมาหลบหลังพี่บอล หลบหลังพี่บอลหลบหลังพี่บอลไปหน้าเลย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 นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละไปอีกสองวิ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 โอเค หิวหิวหิว เร็วหิวมา มา กระติกอยู่ในวงไว้พี่บอลลำบากอยู่ เอออยู่กระติกมาเข้าเข้าตีนเข้าใต้ตีน เข้าใต้ตีนนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละดี เยี่ยมเยี่ยม พี่บอลตามไม่ทันหรอกกระติกกระติกมาอยู่ข้างใต้กระติกอยู่ใต้ขา ติกอยู่ใต้ขา เร็ว
กระโดดกระโดดแล้ว
กระติกใต้ขาโอ้ กระติกใต้ขาอยู่ใต้ขาอยู่ใต้ขาไว้ใต้ขาไว้ ใต้ขาไว้เออ สวยแล้วมึง กระติกยิงเลยยิงยิงมาเลย แค่ดูยิงมัน ยิงอยากใต้ขานะ
อยู่
อย่าอย่าไปไหนนะ วงบีบแล้ววงบีบ ไปวงก่อนไปวงก่อน ไปวงก่อนไปวงก่อนไม่เป็นไร ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้มันเล่นหนักเลยว่ะ เล่นหนักเลยว่ะเอามา มา โอเค ฮิวฮิว ไม่แม่งฮิวไม่ได้วะ โอ้ฮิวไม่ได้แล้วว่ะ อ๋อมันมีเวลาสามสิบกว่าวิในการฮิวอีก เดี๋ยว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  ยังนี่อยู่ยังนี่อยู่ กูอยู่ในวงก่อนแล้วกติกอยู่ใต้บอลไว้ แม่งพลาดเลยเมื่อกี้ เฮ้ยไอหมูไอหมูเรายังอยู่หรือไงเนี่ย
มันติดอยู่ใน
โอ้เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาเนี่ย
คาคามาดิ ทำไมมันเทไม่ได้อะ อู้ อืม อืม โอ้โห เรียบร้อย ไอ้กระติกดันเล่นกวางไม่ค่อยเป็นนะทุกคน มันต้องไปอยู่ใต้ขาแล้วช่วยยิงเพราะว่าเราวิ่งไม่ทันแต่ก็กระทืบไปยับอยู่เมื่อกี้ นั่นแหละใครกระติกเฮ้ยกระติกข้ามเลยจิงโจ้จิกติกโจ้ด้านขวาจิงโจ้ด้านขวา
เอาเนี่ย
ยิงเลยมึงยิงไม่โดนเลยวะมึงยิงอะไรมึงเนี่ย
เอารถคันหมด
โคตรขำเลยกระติกโดนเตะโดนเตะมึงตายเถอะถ้ามึงเล่นฝีมือแบบเนี้ยตายเถอะ ธนูเหล็กนี่
เอ้ยเอ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอ
เวนแกม ธนูเหล็กก็อยู่ที่ธนูนั่นแหละมึงก็หมุนหมุนไปดิ เออ อย่าเพิ่งไปบวกมัน ไปหาจับไดโนเสาร์ตัวนึงก่อน มันตามมึงมาแล้ว
กระติกวิ่งเร็วมันกัดไม่ทัน
หาจับไดโนเสาร์ก่อน เดี๋ยวพี่บอลจะได้มาได้ มึงโดนแดกแล้วบ้างนั่นน่ะอ๋อมันไม่ได้ตามกระติกขึ้นเขา ซ้ายซ้ายออกซ้ายไป อย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
แต่ตรงนั้นมัน
หาไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง อย่าไปยิงจิงโจ้นะ
มัน มันวงกำลังบีบอะ
ไปตาไปเลย มาแล้วมาแล้วมึงโดนแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย มาไงเนี่ย